ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Tank Town ครับวันนี้เราเป็นรอบ Qualify รอบสองนะ Thailand Tank Town PRE-SEASON นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ้าวอ้าว C R S โอ้โหแล้วมีเฮงเจียแทงโดดเข้ามาใส่หน้าใครไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างครับแล้วเป็นไอซ์แคปเปอร์เรียบร้อยเป็นหนึ่งศพแล้วครับรับไม้มุกว่ายังไงจังหวะนี้ต้องเดินออกไปฮะมีอาร์เกอร์เข้ามาโลแกนแทงนะฮะแล้วปูจ้าเดินเข้ามาโลแกนแทงโดดใส่หน้าฮักแทงครับต้องโอ้โหฮักแทง ulti ยัดหน้าไปแกะน้อยแกะน้อยบอกจะไปโฮจิมินห์อีกหนึ่งช็อตเรียบร้อยฮะสี่หนึ่งแล้วฮะไอแคปเปอร์ต้องเดินกลับมาครับแล้วริวคุงไปยืนทำทำปัดแสงอะไรตรงนี้ฮะแหลกหรือเปล่าครับโอ้โหซุ่มทำมุมทำเหลี่ยมนะ <laughs> มีคนบอกว่าไม่รู้เรื่องอะไรฮะดูง่ายๆฮะรถถังที่ไล่ยิงกันนี่นะฮะอยู่ตรงนี้ฮะสีแดงกับสีน้ำเงินฮะ เออไล่ยิงกันไปฮะเป็นเดดแมนครับสี่หนึ่งแล้วสีน้ำเงินนำอยู่สี่หนึ่งแล้วอาร์เกอร์โดน ตันไปฮะถึงกับงงกันนะแล้วแห้งเกียร์แทงโดนเข้ามาปั่นไปแล้วฮะเป็นห้าหนึ่งแล้วนะห้าหนึ่งแล้วเป็นเป็น ไม่ต้องเป็นหกหนึ่งฮะเพราะว่าตรงกลางตรงนี้สามารถทำ ทำลายมันแล้วจะได้เพิ่มแต้มขึ้นมาหนึ่งแต้มนะฮะและไล่ยิงไม้มุกกลับมาอีกเป็นแปดหนึ่งครับท่านโอ้โห น้ำตาไหลฮะและอาร์เกอร์อาร์เกอร์หลบซ้ายเออเกอร์หลบขวาหลบหน้าหลบหลังฮะแล้วน้ำโค้กจะตายก็ไม่ตายฮะสำหรับน้ำโค้กคนนี้ฮะยังอยู่ฮะแล้วว่าฮักแทงยังยืนหน้าเพราะว่าฮักแทงนี่แทงชั้นยอดฮะโจน่าอยู่ข้างหลังเฮงเกียร์แทงเราโดดเข้ามาอีกแล้วครับเปกษัตโดนไล่กินโต๊ะ มีจีโร่วิงที่เล่นด้วยสามแรงครับอยู่ข้างหลังนะฮะอืม สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครับเป็น Tank Town Thailand PRE-SEASON ครับรอบสองครับคัดเลือกตัวแทนเข้าไปวันที่ยี่สิบหกครับวันเสาร์นี้นั่นแหละฮะ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่มากฮะสำหรับทีมสีแดงฮะเพราะว่าโดนนำไปตั้งแปดตัวอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะสามสิบเรียบร้อยครับแล้วศูนย์ห้าไล่ยิงอยู่ข้างบนจางหวานนี้โอ้ยแห้งกี่แทงหลบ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 อะชับชับปัดจ้าหลบซ้ายหลบขวาฮะ มันเลื่อนไม่ได้ไงฮะ เนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเลื่อนไม่ได้ เนี่ยมันเลื่อนได้แค่นี้ เอาแล้วแกะน้อยซอยยิกยิกฮะสำหรับฮักแทงฮะไล่ยิงข้างหลังสิบสามสี่สถานการณ์ตอนนี้โอ้ย่ำแย่ไปเฮงเจียรอโดดศูนย์ห้ารอโดดศูนย์ห้ารอโดดโดดเข้ามาปั่นจะเอาสองศพมาจะอ่านสองศพแล้วมีชีโร่วิงอันติยัดหลังไหมฮะ ตามอยู่สิบ คันนะฮะพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันจอดจริงๆฮะโอ้ละอาเกอร์โยน skill ไปแล้วเตรียมจะกระโดดเข้าใส่ฮะนี่ฮะโลแกนแฮงเปิดก่อนเลยฮะหนึ่งท่าน เปิดก่อนแล้วบานละไอ้ตายตายแล้วโดน ulti ของเปกัสซัสตายไป โอ้โหริวคุงยืนอยู่ข้างหลังงัวเงียเงียซัดน้ำโคกไปน้ำตาไหลฮะมาแล้วลุยครับใครไม่รู้ครับแล้วเข้ามาโดนชิโร่วิง ulti ไปสิบเจ็ดต่อห้าสถานการณ์สถาน สถานการณ์สถานการณ์ เออ นี่ฮะน้ำตาลเล็ดครับเดี๋ยวเราดูรายชื่อกันอีกครั้งฮะมีไอแคปโปปูจ้านไม้มุกดิวคุงบิโต้แก่น้อยน้ำโค้กสามแรงโอห้าแล้วก็แอคเคอร์อาร์เคอร์นั่นแหละอ่า มิสเตอร์นัทบอกไม่รู้เรื่องฮะดูไม่ยากครับรถถังมีสองคันนะนี่ไงมันมีห้าคันนะสีน้ำเงินกับสีแดงฮะง่ายๆฮะเฮงเกียร์แทงโดดก็มาปั่น ulti แล้วฮักแทงจะโดดฮักแทงจะโดดโดดเข้ามา stun สามตัวสวยมากครับเปกัสซัสจะ ulti หรือเปล่าเปกัสซัสจะ ulti หรือเปล่าจังหวะนี้ไม่ต้อง ulti ยิงฟรีก็ตายว่างั้นนะมันสบายจริงเลย และปูจานมาครับโลแกนแทงยังยังเงียบเงียบเงียบโดดโดดไปมุกแล้วเดินเข้ามาทำไมฮะเนี่ยตัวพ่อบางซะเหลือเกินแล้วเปิดครับโลแกนแทงเปิดได้สวยแล้ว สิบต่อยี่สิบเอ็ดนะฮะเหลือยี่สิบห้านาทีห้าสิบสี่ ห้าสิบสามวินาทีฮะสูหน้าโดนลุมยิงกินโตอยู่ ulti เปกัสซัสของริวคุงเวอร์ชันสองเก็บไปได้ฮะ โอ้ละอาร์เกอร์โดดมาใส่หน้าครับเก็บอินวิสได้ฮะเขาเก็บอินวิสบิตี้ได้ฮะแล้วยังเห็นฮะโดดมาสวนเลยครับบอกว่าจะอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่แถวนี้ จะเลื่อนจอเดี๋ยวเลื่อนจอ เหลือยี่สิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายนะฮะเป็นใครไปไม่ได้ฮะนอกจากสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกได้ว่าเป็นทีม สีน้ำเงินฮะได้แน่นอนฮะเพราะว่าพลิกยากจริงครับสิบกว่าวินี่ไม่สามารถที่ยิงได้แน่นอนหรอกครับสิบตัวฮะเป็นไปไม่ได้ <laughs> เอาแล้วโดนลงมาสิบห้า ยี่สิบสี่ฮะอาร์เกอร์โดนไล่ยิงอยู่ข้างหลังนี่ฮะอาร์เกอร์เห็นกันนะเห็นไหมเห็นไหมเมาส์ผม